แล้วเวลาเดินเกม mage อ่ะพยายามดูด้วยว่าป่ากับ roam อยู่ไหน แล้วเราก็คำนวณ damage เราเว้ยว่าถ้าเราไปกับใครอ่ะแล้วเราจะปิด damage ตัวนั้นได้อ่ะ คำนวณ damage ต้องคำนวณ damage เป็นด้วยนะ mage อ่ะ คารีน่าอ๋อ ผม wave แรกครับหายจากเลนแล้วครับแล้วเดินอ่ะไม่ต้องเดินผ่านน้ำนะ เดินผ่านน้ำมีโอกาสตายนะเว้ย เดินเข้าป่าตัวเองเนี่ยอ้อมไป แค่นี้มันก็ไม่รู้ละ อันนี้ ผมจะเลเวลสี่
王子様なんかいらない。
ผมจะผมจะเลเวลสี่นะผมจะเลเวลสี่
私が私を守る。
ก่อนเต่าเกิดนะครับ ผมจะเล่นเลเวลสี่ก่อนเต่าเกิดเดี๋ยวดูว่ามันต้องทำยังไงนะ ผมเคลียร์ก่อนเลย ถ้าเราถ้าเราเคลียร์ wave ด้วยบวกกับตอดมันได้แบบเนี้ย
私の復讐の味。
มันก็จะโอเคนะ โอเค เคลียร์เสร็จแล้วไปครับทุกคนเห็นไหม เฮียไทเกียวมึง flick เข้าไปถ่ายดิถ่ายเลย flick เข้าไปถ่ายดิเพื่อน
優しさは呪い。
โอ้โหเวียน มีประโยชน์กว่าไหม mage แบบนี้ อัลฟาเข้าป่วนป่าแล้วก็ปิดเลยแล้วปิดป่ามันปิดป่ามันปิดป่ามันได้ไหมมันแหลมแล้วขนาดนี้ เออได้นะได้นะได้นะ
約束。
ได้นะได้นะได้นะเออเห็นนะเห็นนะ โอ้โหดูดูดู mage เล่นดู mage เล่น อ่ะ creep หมดแล้วใช่ไหม creep หมดแล้ว creep หมดแล้วกลับบ้านก็ได้อ่ะกลับบ้านก่อนก็ได้กลับบ้านไปเติมก่อนกลับบ้านไปเติมให้มันเต็มก่อน อ่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกลับบ้านก่อนเพราะเราเลเวลเราจะมีประโยชน์มากตอนเราเลเวลสี่และตอนเต่าเกิด จริงๆถ้าแท้งถ้าแท้งมันรู้เรื่องหน่อยนะพี่แท้มันเคลียร์กลางเนี่ย เนี่ยถ้าแท้งมันรู้เรื่องพี่แท้มันเคลียร์กลางนะแล้วพี่จะลงไปเอาเวลจาก อี เอ็กซ์ พี ด้านล่างเพื่อจะเลเวลสี่ทั้งหมดทั้งทีม
彼らの邪悪さに毒されるの。私の心には
เนี่ยถ้าเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้พี่ไปล่างเลยอ่ะแล้วให้แล้วให้เลนกลางไทเกียวอ่ะไทเกียวจะเวลจะเวลสี่พร้อมกันกับพี่
どんなこれが私の復讐の味。
อืมมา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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยไทเกียวเอากลางเลยไทเกียวไปเอากลางไทเกียวเอากลาง เดี๋ยวเราก็เอาคลิปล่าง
これが私の復讐の味。
เพราะว่าบาดังมันสี่แล้วไงเห็นปะบาดังมันสี่แล้วเห็นปะ เนี่ยเห็นไหมสี่แล้วเห็นไหมพี่เวลสี่ไปได้ไหมสองนาทีพี่เวลสี่ไทเกียวเท่าไหร่อะไทเกียวสี่ปะไทเกียวสี่ปะ จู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 รู้แค่นี้พอ
私は自分のおとぎ話を書くことだけに興味があるの。
จูจู จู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  จูจูนะครับ รู้แค่นี้นะครับจูจูนะพวกเล่น mage อะ
これが私の復讐の味。
แล้วพอเราเวลสี่ทีมเราเลเวลสี่ก่อนฝั่งตรงข้ามแล้วแม่งเต่าเกิดอ่ะเราจะได้เปรียบครับเพราะว่า fight ตรงเต่าเราจะใส่ได้แบบเต็มระบบ นี่ครับคนเล่น mage นะเคลียร์เลนเสร็จเดินเลยนะครับน้อง แล้วก็เวลาจะ fight อ่ะแอบก่อนแอบแล้วดูลาดราวก่อนนะครับเวลาจะ fight mage ดูก่อนตัวไหนที่มันเข้าเราได้บ้างฝั่งตรงข้ามอ่าพอเพื่อนเปิดแล้วเราค่อยออกมาก็ได้ครับ play safe เออเอ้ยนี่ไง นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเรายังหาอัลฟาไม่เจอเราเลยไม่อยากออกเมื่อกี้เพราะว่าเนี่ยอัลฟามันจะจ้องจะเซตหย่อสี่หม่อสูตรพอสองห่อใส่ไข่ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเออเห็นไหมเห็นไหมเราจะเราจะรอดจากตัวเข้า
様がいないとダメ。
แล้ว damage เราก็จะพอนะครับแล้วกลับไปกลับไปเคลียร์กลางหน่อยก็ดีนะครับกลับไปเคลียร์กลางหน่อย บางคนเล่นได้อาชีพเดียว
これが私の復讐の味。
อ่าเคลียร์เสร็จ เคลียร์เสร็จแล้วเดินเคลียร์เสร็จแล้วเดินอ่ะแล้วปกติเวลาเดินอ่ะนะพยายามแบบเดินเดินเดินแบบ เดินแบบอ้อมๆหน่อยอ้าวแต่นี้แต่นี้แต่นี้เราแต่นี้เพื่อนจะเข้าไปนะเราไม่รู้นะโอเคไม่เป็นไร เราจะพยายามแบบเดินอ้อม เราแอบก่อนเราแอบก่อนเดี๋ยวมันเห็นว่าเรามาเราแอบก่อนอ่าออโรล่าจะ skill เดี๋ยวออร่า skill เสร็จแล้วนะนั่นแหละ skill หมดแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาของเราบ้างละ skill หมดแล้วก็ถึงเวลาของเราแล้วเห็นนะเราก็ออกมาเราไม่ต้องโดนใครล้วงเลยเพราะเขาเขาหมดแล้วไงเห็นไหมเขาหมดแล้วอะ เราไม่ต้องแบบ เราไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะโดนใครล้วงนะครับแต่เมื่อกี้เราเห็นแวบๆนะฝั่งนี้น่าจะมาอ่ามีมีคนโดนอยู่นะมีคนโดนอยู่ ปึ๊บอ่าโป๊กหน่อยโป๊กให้เพื่อนหน่อยโป๊กให้เพื่อนหน่อย จังหวะนี้น่าจะเอาเพนะจังหวะนี้ว่าอยากเอาเพมากเลยอ่ะ
これが私の復讐の味。
อุ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเดาผิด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  อืมเลนเราก็ยังโอเคอยู่นะเลนเราก็ยังโอเคอยู่นะครับเพราะว่ามันไม่มีใครอยู่กลางอ่ะฝั่งนู้น เช็คหน่อยเช็คหน่อยอ่ะเช็คเช็คเช็คอ่ะเช็คเช็ค โอเคโอ้ยอันนี้อันนี้ป่าแบบป่าแม่งกากไอ้แค่ ป่าไม่ได้เต่าป่ากากว่ะเฮ้ย โทษใครไม่ได้หน้าที่มึงเลยแล้วน่ะป่า
復讐の味。
เอาเคลียร์เสร็จเดินครับเคลียร์เสร็จเดินต่อครับ
カゴの中の
และวิธีเดินของเรานะครับเราจะไม่เดินแบบคนปกตินะครับเราจะเดินแบบนี้เดินแบบนี้แล้วหยุดหนึ่งครั้ง โอ้กลางกลางเฮ้ยซูโยเคลียร์กลางหน่อย ซูโยซูโยเคลียร์กลางหน่อย
鏡よ鏡、
เราจะเดินแบบนี้หยุดหนึ่งครั้งนะครับ
彼らのうち最も悪意が強いのは誰？
ปึ๊บเราจะแอบตรงนี้ อ่าเราได้ position แล้ว เราได้เราได้เราได้ทำเลแล้ว เราได้ทำเลแล้ว ซูโยฝากเคลียร์กลางหน่อยนะถ้าป่ารู้เนี่ยป่าจะต้องเคลียร์กลางให้
魔法の
อ่าเราได้เราได้ position ของเราแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้ creep ตัวนี้ตายก่อนนะ ปึ๊บอ่า creep ตัวนี้ตายเสร็จเดินนิดนึงปึ๊บจึ๊บจึ๊บมันน่าจะไม่เห็นมั้งพี่ว่ามันน่าไม่เห็นวะ ไอ detail อะ รถมารถมารถมาโอเค
寝る前に聞かせるには
นี่ครับกูอยู่นี่ครับน้องเรียบร้อยครับได้เปรียบโอ้โหแล้วตายครับจอห์นสันไม่รอด เห็นไหม พยายามแบบใช้แท็กติกกันหน่อยบางคนไม่รู้หรอกเนี่ยนั่งดูอยู่เพิ่งจะรู้ว่าวันนี้แหละ
女王の前にひざま
โอเคโหอ่ะได้เปรียบแล้วกลับเลยผมที่เหลือเอาป้อมครับหรือจะกลับก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบร้อนอะไร อันนี้เช็คก่อนนะก่อนเดินเข้าป่าเช็คก่อนอ่าเช็คเช็คอันนี้เช็คนะครับ mage ต้องเช็คทุกครั้งนะครับเวลาเดินเข้าป่า mage mage ต้องเช็คทุกครั้งนะครับเวลาเดินเข้าป่าเนี่ยเวลาเดินอะไรเงี้ยเช็คก่อนแล้วค่อยเดินไม่ต้องรีบร้อนนะครับทุกผู้แม่งอันตรายหมดนะครับถ้ามันหายหมดแบบนี้นะครับ อืมเช็คก่อนแม่งเช็คให้หมด
私の復讐の味。
แล้วเดินครับเช็คแล้วเดิน ตรงกลางฝากเคลียร์เลนครับเพราะตอนนี้พี่กำลังจะไปครับอืมเช็คก่อน ไม่มีก็เดินครับนี่คือเล่น mage เข้าใจปะ นี่คือการเล่น mage เล่น mage เหมือนเล่น roam ไปเลยเช็คแม่งทุกพุ่มอ่ะ ตอนนี้เต่าเกิดนะครับเรารู้ว่าด้านล่างทำอะไรไม่ได้แล้วก็เตรียมตัวไปเล่นเต่าครับ
これが私の復讐の味。
อืม อืมช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน combo คอมจอยตรงนี้ โอเคครับโอ้โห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  poke ให้เพื่อนหน่อย poke ให้เพื่อน poke ให้เพื่อนหน่อย poke ให้เพื่อนหน่อย poke ให้เพื่อนหน่อยอ่ะช่วยหน่อยช่วยก่อนช่วยก่อน wave เนี่ย creep ไม่ต้องไปสนใจมันนะไม่ต้องไปไม่ต้องสนใจมัน
私の復讐の味。
นะครับ เอาตอนนี้เอาเอาเอานี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน
彼らの逆境と切れるまで
อ่ะเต่าเต่าครับเต่า
私の心は
เต่าครับตอนนี้ได้เปรียบแล้วครับเอาเต่าก่อนเร็วเดี๋ยวมันเกิดเร็ว
いなかった。これが私の復讐の味。
โอเคเดี๋ยวรถมาแน่นอนครับอ้าวมารถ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 แม่ง cancel warp เว้ยอย่างนี้เราได้แน่นอนเต่าตัวนี้
私の復讐の味。
อ่าโอเคแล้วถอยเลยครับได้แล้วเราถอย
私たちをここに。
นะต่อไปเคลียร์กลางต่อครับเคลียร์กลางต่อทีนี้เราเดินเกมไวกว่าฝั่งตรงข้ามแบบทวีคูณแล้วครับ เคลียร์กลางก่อนเคลียร์กลางเคลียร์กลางเคลียร์กลางเสร็จเดินครับเดินเดินเดินต่อครับเดินต่อครับเดินต่อเคลียร์กลางแล้วเดินต่อเลยไปปิดบน ไปปิดบนจอนสันมาด้วยอุ้ยจอนสันมาว่ะชิบหายละ เดี๋ยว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 แอบก่อนดีกว่า โอเคอันนี้คือการเดินเกม mage นะครับ อันนี้คือการเดินเกม mage นะครับ อ่าทีนี้ออกป้อมบนได้แล้วนี่ได้แล้วทำไงต่อครับ เคลียร์กลางก่อนแล้วเดินต่อครับอ่าเอากลางเลยเอากลางเลยเอากลางเลยเออเอากลางได้ไหมตีป้อมกลางแตกได้เปรียบยิ่งกว่านี้อีกมึง
自分のおとぎ話を
ป้อมกลางแตกได้เปรียบยิ่งกว่านี้อีก
興味がある。
อ่าโอเคอ่ะแตกแตกเสร็จเช็คเช็คให้เพื่อนหน่อยโอเค เนี่ยครับ
呪いの贈り物よ。
ถ้าตรงไหนสงสัยก็เช็คได้เลยไม่ต้องห่วง skill ครับเช็คได้เลย ง่ายไหมครับง่ายไหมครับน้องๆการเล่น mage สาวๆโดยเฉพาะสาวๆง่ายไหมครับ อ่าเช็คก่อนก่อนจะเดินก่อนจะอะไรก็
優しさは呪いよ。
บางทีก็เช็คกันเป็นนิสัยอ่ะรู้ว่าไม่มีแต่เช็คให้เป็นเป็นนิสัยเราอ่ะ โอเค
過去の苦しみは弱さ。
อ่ะแล้วเดินเกมต่อครับกลางดู wave เห็นไหมป้อมกลางพี่โดนสกิดยังยังเลยเพราะว่าพี่ทำ wave ไงพี่รู้จักดู creep ไง เวลาพวกเองเล่นพวกเองไม่ค่อยดู
私たちの
creep กัน
復讐の毒が流れている。
ส่วนลิงนะครับลิงอ่ารถเดี๋ยวรถมาแน่นอนเดี๋ยวรถมาแน่นอนอ่ะรอครับรถมานะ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 
過去の苦しみも弱
โอเคครับแบบนี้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 ก็กินฟรีครับแบบนี้กินฟรีไหมแบบนี้กินฟรีไหม อ่าโป๊กไปโป๊กไปโป๊กโป๊กครับโป๊กโป๊กโอเค ไข่เกียวรวบได้ไหมรวบอือ
呪いの贈り物よ。
อืม อืมโอเคโอเค ยืนหลังไว้เมลิซ่าแหลมนะช็อตนี้แหลมจัดแหลมจัดนะเพราะเกมได้เปรียบเริ่มห้าวแล้วสิ่งที่น่ากลัวสำหรับ
私は自分の
ทีมนำนะก็คือความห้าวมันจะมากขึ้น
に興味がある。
นะครับความห้าวมันจะมากพอเกมมันนำเกมมันได้เปรียบนะครับมันก็จะเริ่มแบบ
贈り物よ。
มันก็จะเริ่มห้าวกันหมดละทีมเราก็เริ่มไม่ค่อยห่วงละ โอเคเลนกลางเรายังเรายังประมาทไม่ได้นะเราดูว่าเป็นยังไงบ้างโอเคเลนกลางยังโอเคอยู่
鏡よ鏡。
นะครับเช็คพุ่มหน่อยมีใครอยู่ไหมเออสกง skill เช็คพุ่มหน่อย
悪意が強いのは誰？
นะครับตอนนี้เราก็แค่ดูความเรียบร้อยเพราะคิดว่าซูโยน่าจะได้อ่าได้ด้วย ตอนนี้เราจะเล่นอะไรกันต่อเช็คก่อนนะเช็คก่อนโอเค เคลียร์เคลียร์กลางเคลียร์กลางไม่ต้องให้มันไม่ต้องให้ creep ตายตายแบบทั้งหมดกันนะให้ creep low ก็พอเพราะว่าถ้า creep เอช พี low กว่า creep ของพวกเราอ่ะมันก็ยังไงมันก็ชนะเลนครับ creep อ่ะ อ่าไปเติมเพื่อนหน่อยไปเติมเพื่อนหน่อยคนที่โดนอยู่นั่นคือใคร ปึ๊บ
私の復讐の味。
อ่าหมดดงป่ะหมดดงหมดดงอย่างนี้หมดดงอย่างนี้หมดดงครับหมดดง เป็นไงครับทุกคน mage ได้โอเคไหม mage หน้าไลฟ์เงียบกันไปหมดเลยคือไม่ดูแล้ว หรือยังไงไม่สอนแล้วไม่ <laughs> หรือยังไงไม่เอาแล้ว โอเคไหมเล่นแบบนี้ไหม
想像もしていなかった味方は
น้องๆเล่น mage น้องได้เล่นแบบนี้ไหมครับ
今では私の最高の騎士。呪いの贈り物。
mage ทั้งหลาย เนี่ยเช็คก่อนเลยจะเข้าอะไรก็เช็คไป ตอนนี้หลอดมันดันล่างนะเราเราจะต้องทำเลนที่มัน
これが私の復讐の味。
เราจะต้องทำเลนที่มันตรงข้ามกับหลอดนะอันนี้เขาน่าจะแบบยังไม่รู้นะอ่าไม่เป็นไร
これが私の復讐の味。
นะครับเราต้องทำเลนตรงข้ามกับหลอดปล่อยหลอดไป alone lane เลยครับน้อง เนี่ยถ้าเราถ้าเราแบบว่าโดนฝั่งตรงข้ามแก้เนี่ยเราจะไม่ได้อะไรเลยนะเราจะเสียหลอดด้วยแต่นี่เราจะได้ทั้งป้อม อ่าได้ป้อมด้วยโอเคเอาป้อมไป วิธีเล่น mage นะครับวันนี้วิธีเล่น mage นะผมจะไม่ได้ผมจะไม่ได้สอนนะว่า เอ่อวิธีเล่นเวกซาน่ายังไงแต่ผมจะสอนวิธีการเดินเกมอย่างเดียวนะครับผมจะไม่สอนเรื่องฮีโร่นะว่าจะเล่นฮีโร่ตัวนี้เล่นยังไงไปหาดูเอาเพราะว่าคนทำการสอนฮีโร่มันเยอะแล้วแต่ไม่มีใครค่อยแต่ไม่มีใครสอนเดินเกมอ่ะผมเห็นแบบสตรีมเมอร์หลายคนอ่ะ
私の復讐の味。
อ่ะเนี่ยจบไหมง่ายไหม mage ทั้งหลาย
呪いの贈り物よ。
อืม เราก็ poke อย่างเดียวยืนยืนหลังไว้ครับ mage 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 อย่าห้าวนะ mage ยืนหลังไว้เพราะมันยังมีตัวอย่างอัลฟาที่จะเข้าเราได้แล้วก็ซันนะครับพยายามอย่าแหลมนะครับ
呪いの贈り物よ。
อืมตีป้อมเมลิซ่าตีป้อมอย่าไปห้าวตีป้อมไว้ผมตีป้อมอย่างเดียวครับผมไม่
魔法の鏡は人の姿ではなく。
ผมไม่ค่อยอยากจะหิว kill นะครับผมตีป้อมอย่างเดียว ตีป้อมบวกกับ poke damage ให้เพื่อนนะครับ เรียบร้อยเดินเกม mage เรียบร้อย เรียบร้อยครับเดินเกม mage เป็นไง <laughs> เป็นไง เข้าใจมากขึ้นไหมสำหรับสาวๆที่เล่น mage แล้วก็ผู้ชายที่เล่น mage เข้าใจยังการเล่น mage สวัสดีคุณปาด้วย นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดการเดินเกม mage นะครับเคลียร์แล้วไปเลยครับเคลียร์แล้วไปเคลียร์แล้วไป เดิมเติมเกมให้กับเพื่อนแล้วเวลาเดินเกมอ่ะเดินให้มันควบคู่กับ roam ป่า นะครับเพราะว่าเราเป็นสามตัวที่จะต้องเดินเกมไม่เป็นสามตัวที่ต้องทำเกมนะครับ <laughs> มากกว่าเดิมไหมเออถ้าถ้าคลิปนี้นะครับถ้าคลิปนี้เป็นความรู้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันออกไป <laughs> นะจะได้มี mage ที่แข็งแกร่งเยอะขึ้นใน Mobile Legends <laughs>